วันนี้เราก็จะมาเก็บแหนแดงกันนะครับ เก็บแหนแดงเพื่อ ไป ผสมลำกับอาหารให้หมูนะครับ นี่ครับแหนแดง แหนแดงเรามีอยู่2บ่อนะครับ ก็เราเลี้ยงแหนแดงไว้เพื่อลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนในการ ที่ซื้ออาหารเยอะนะครับ แล้วก็ใช้แหนแดงเป็นส่วนผสมในอาหารนะครับ แหนแดงของเราก็ มีโปรตีนสูงนะครับแหนแดงไมโครฟิลล่า มีโปรตีนสูง 31% นะครับใช้ทดแทนอาหารได้นะครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาได้หมดนะครับนี่ครับ ก็ นี่ครับ วันนี้เราตักได้ประมาณเกือบเข่งหนึ่งนะครับ ครับอีก ประมาณ10วันมันก็ขยายเต็มบ่ออีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะตักเรื่อยๆนะครับ โอเคเราก็จะไปที่คอกหมูกันนะครับเราก็จะ นี่ครับลำนะครับ วันนี้เราไม่มีอาหารข้น เราก็จะใช้ ลำนี้เราใช้ประจำนะครับ แต่อาหารข้นเราหมดวันนี้เราก็จะใช้แหนแดงทดแทนอาหารนะครับ เราก็จะใช้แหนแดงทดแทนอาหารนะครับ เราก็จะเอาแหนแดงผสมกับลำนะครับ นะครับ ผสมกับลำ โอเค เราก็จะไปให้กันนะครับ นะครับ เราจะโยนให้เลยนะครับ ครับนี่ครับก็จะให้ ลำผสมกับแหนแดงนะครับ ดูนะครับ ความชอบของมันนะครับ กินไม่เหลือนะครับ กินไม่เหลือนะครับกินเกลี้ยงนะครับ ส่วนแหนแดงนี้เราก็จะโรยให้กินสดๆนะครับ กินสดๆด้วยนะครับ นี่ครับ สดก็ชอบนะครับ กินสดๆก็ไม่เหลือนะครับ กินเป็นอาหารว่างได้นะครับ นะครับโอเคนะครับ หมดตะกร้าหนึ่งนะครับ แหนแดงของเราผสมกับลำ ก็ วันนี้เราทำ อาหารหมูนะครับ เสริมด้วยแหนแดงนะครับ คลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเรา บ้านสวนดีทวีต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ